Sounds
Three hundred sixty. Okay. <laughs> Koliko, how much is this? Uh, darling. Check. รอบนี้
Vorsichtig.
เนี่ยช่างใหญ่ สวัสดีค่ะทุกคนเราเจอกันอีกแล้วนะคะกับครอบครัวบ้านชนบทในเซอร์เบียค่ะ พวกเราสบายดีกันทุกคนหวังว่าทุกๆคนทุกๆท่านจะสบายดีเช่นกันนะคะ หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมาเป็นหลายวัน พอตกดึก อากาศก็จะเย็นลงเรื่อยๆนะคะ อุ้มก็เลยวันนี้ถือโอกาสเปลี่ยนผ้าห่มเป็นผ้าห่มสำหรับหน้าหนาวซะเลยนะคะ นับจากนี้ต่อไป ฤดูใบไม้ร่วงก็ใกล้เข้ามาทุกวันทุกวันค่ะ อากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ถ้าหาก เอฟ ซี ทุกท่านรับชมคลิปของพวกเราแล้วมีความสุข สบายใจก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ ไปยังคนที่เรารัก เขาจะได้มีความสุขในการรับชมคลิปไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็คอมเมนต์ดีๆ ที่ทำให้เกิดกำลังใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปค่ะ บ้าน โอ้ มืดอ่ะเปิดไฟหน่อย อืม ของแม่หมา อันนี้สิฮาชอน หางหมาค่ะ ใส่เป็นถุงอย่างนี้ Koliko, how much is this? Uh, darling แม่ค้าค่ะ One kilo is this? One one hundred seventy. Okay. Uh, yeah. Okay.
A to je sve darling?
Da.
Andere, ah, andere
Okay, okay.
Farbe. Das ist zwei, two Kilo.
Dve, četiri, pet, šest ili dve, osam. Šezdeset.
One thousand three hundred sixty. โอเค วันนี้ตลาดเงียบมากๆเลยนะคะ ปกติจะมี พ่อค้าแม่ขายมาขายผักสด ขายดอกไม้นะคะ ขายผลไม้ก็มีค่ะ ส่วนร้านที่เรามาซื้ออาหารของโคล่าประจำนะคะ ก็จะคล้ายๆกับแผงขายของในตลาดบ้านเราเลยค่ะ ราคาก็จะใกล้เคียงกันนะคะ คือจะถูกกว่าในห้างมากๆเลยนะคะ อย่างขวดสเปรย์น้ำหอมนะคะ ที่นี่ เขาขายแค่ สี่ร้อย ดีนาร์นะคะ แต่ว่า ในห้างเขาขาย เจ็ดร้อย ดีนาร์ค่ะ
ซื้ออาหารหมา ปึ๊บ Was doch?
เนื่องจากว่าสวจะได้รับเงินเกษียณนะคะ
Ist denn nicht?
เงินบำนาญจากเยอรมันเนาะ ดังนั้นเราก็จะได้มาเป็นเงินยูโรอย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องมาทำการแลกค่ะ
อันนี้แลกเงินยูโรได้
ให้มาเป็นเงินดีนาร์ก่อนนะคะ เงิน
หนึ่งหนึ่งหก
สกุลดีนาร์เป็นเงินของประเทศเซอร์เบียนะคะ
อืมเอามาแลกตังค์ เอามา <laughs> สภาพ อาหารหมามา จะเอามาให้ อาหาร คลิปอม
เราเอารถมาซ่อมนะคะ พอดีมันมีปุ่มบางอย่างที่ มันบลิงบลิงบลิงตลอดเวลานะคะ ยานอชก็เลยเอามาให้ช่างคนนี้ดูค่ะ เขาเป็นช่างประจำครอบครัวของเรานะคะ น้องหมาก็น่ารักมากๆเลย เป็นพันธุ์เดียวกับโคล่าด้วยนะคะ ลาบราดอร์
นี่มันอะไรกัน หันตูดเข้าหากัน ทะเลาะกันเหรอคะลูก ทะเลาะกันใช่ไหม ลงไปเลย แต่ละตัวเนี่ย อีอ้วน ลง ลง ไง เดี๋ยวขอจัดการเด็กๆก่อนนะคะ แน่ นี่คืออาวุธที่เราจะจัดการลูกๆนะคะ เป็นน้ำเปล่าค่ะ อันนี้อุ้มเอามาใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าเฉยๆ แล้วเราก็จะฉีดใส่ลูกอย่างนี้ค่ะ นี่ หนีเลย หนีเลย นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี เราจะใช้น้ำเปล่าฉีดใส่เขาอย่างนี้นะคะ คือเราไม่ได้ตีลูกนะ แล้วเขาจะจำได้นะคะว่า อ๋อ อันนี้ฉันไม่ชอบนะ เนี่ยมันโดนฉีดน้ำใส่หน้าฉันนะคะ แล้วเขาก็จะแบบ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยดื้อนะคะ ขึ้นไปนอนบนโต๊ะกินข้าว โคล่ามันทำอะไรอีกเนี่ย เห่าหอนอะไร ทานตะวันสดๆจากสวนของเรา <laughs> ค่ะเด็กๆ กินสลัดไปแล้วนะ คราวนี้
Vidiš, ostaće malo rupa. Vidiš gde je kraj metra. Ako ti tako kažeš.
Mit Herzchen.
<laughs> ไม่รู้หัวใจน่า รัก
E, pa ajde, ali ako je ubetonirana, nemoj se patiti mučiti.
คอล่า ชอบไหมลูกชอบไหม
Mislim, ne vred, neisplativo.
Ich kann nicht aufmachen wegen der Erde.
อาโซ
Komplett.
เฮ้ย
U, Plati rođene.
โรงเก็บฟืนเอ้า จะมาผลักฉันทำไมเนี่ยคอล่า
Plati, ajde.
โน่ ป๊าป๊าขังเราแล้ว
Ja?
ไปทีนี้จะเป็นห้องเก็บฟืน สวยงามมาก
Možemo?
Možemo, ej. Ako si ti. Ja sam tu.
คอล่าสำรวจนะลูก สำรวจตลาด เราโดน ขัง
Ne mogu li da, da sam...
Tako dobro.
เฮ้ยช่างใหญ่
Da.
ช่างใหญ่มาคุม
Malo pusti da...
คุณทำอะไรผักของฉันคะ ปัสมาสดู
Vorne den Eingang.
จะเอาไปทำทางเดินนะคะ มันเป็นหินที่แบบ มันไม่ได้คุณภาพแหละ เราเลยเอามาทำแปลงเนาะ
Ich habe vorhin schon, schon wieder äh, gebellt. Hast du nicht mitgekriegt? Wie schön sie die Hunde. Wem sein Leben ist langweilig? Deins, deins ist langweilig.
Nein. Ich will meine Schimpfen.
Ja, immer viel mehr.
บน ถ่ายคลิปก็บน ทำทางเข้า ทำทางเข้าคอก
Ist viel zu hoch. Warum so hoch?
เป็นทุกสิ่งอย่าง
So, sag mal. Jetzt.
Immer noch nicht.
Na, jetzt ist andersrum. Jetzt, ich habe ja bloß auf dieser Seite geklopft.
อย่างนี้
Nicht runterfallen, weißt du? Vor allem die mit den Nägeln, alles wegnehmen.
Sei vorsichtig.
Bitte? Ich bin vorsichtig.
Ciao. Von unten oder von oben?
Ja, erstmal rausziehen. So, jetzt, jetzt nehmen wir von unten, ne? Ist ja nicht schwer. Cola weg da. Jetzt zieh ich um. Hier, das ist schon wasserdicht.
ลาวันนี้ โคล่าขึ้นบ้านใหม่ลูก <laughs> โคล่าย้ายบ้านใหม่แล้ว ชาดำ
Du kannst in die Ecke aufstellen. Ja, wie du willst. So ist doch gut. Dann kann man da noch was hin tun. Alles gut. So, jetzt kann man ein bisschen sauber machen. Ausklopfen.
มาบ้านใหม่แล้วลูก ไปหนูนอนตรงนี้ บ้านโคล่า บ้านที่ไม่ค่อยจะนอน ส่วนมากจะนอนนอกบ้าน ใช่ไหมลูก เป็นไง เราหายซ่าแล้ว หายซ่าแล้วนะเนี่ย เย้ รำทำทำ
Ich.
โอเค <laughs> จัดระเบียบบ้านใหม่ค่ะคนล่าจัดระเบียบบ้านใหม่ลูก
Käfig kann man ja noch ein bisschen auf die Seite, wenn du willst.
ฮะ
Käfig kann ja noch ein bisschen Richtung Wand.
โอเค